คือฐานของพีระมิดขั้นแรก
ครับ
คือตัวอสังหาริมทรัพย์
low risk high return
อ่า high liquidity โอเคค่ะ
high liquidity perfect
อืม
จริงๆมีฐานเดียวก็พอไม่ต้องเอาอันอื่นอีกแล้ว แต่เพื่อประโยชน์ในการคุยกันเราก็จะพูดถึงเรื่องอื่นเช่น high risk high return หรืออะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่ว่าจริงๆแต่เนี้ยเทคโนโลยีปัจจุบันมันแก้ปัญหาได้หมดแล้วเดิมมันมีปัญหาแค่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
liquidity
ค่ะ
ปัจจุบันแก้ได้หมดแล้ว
อืม
นะฮะเดิมมีปัญหาเรื่อง risk อย่างที่คุยเมื่อกี้เรื่องน้ำท่วมในต่างๆปัจจุบันแก้ได้หมดแล้วนะครับโดยการใช้
ค่ะ อืม อืม
pattern recognition นะฮะซึ่งมันสามารถแก้ได้เป็นระบบหมดแล้วครับ
ค่ะ อืม โอเค นั่นคือในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่จะเป็นฐานของพีระมิดในมุมมองของคุณลุงเองที่อยากจะให้นักลงทุนลองมองอีกมุมหนึ่งนะคะ
ครับ ครับครับ ครับครับ
นอกจากอสังหาริมทรัพย์ขยับขึ้นมานิดนึงอาจจะมีความเสี่ยงสูงขึ้นมาสักหน่อย คุณลุงมองว่าเป็นสินทรัพย์เสี่ยงประเภทไหนคะ
เดิมก็จัดเป็น cash
อืม
นะฮะเงินสด
ค่ะ
แต่เงินสดนี่ยังไงมันก็เสื่อมราคานะฮะลุงจัดเป็นทองคำแต่เป็น
อืม
physical gold ทองคำจริงนะครับเงินเดือนออกซื้อทองคำมีเงินรายได้ทางไหนเข้ามาซื้อทองคำหมดนะฮะจะใช้เงินเอาทองคำไปขาย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะอ่า contract เล็กๆสิบบาทก็ได้สองแสนกว่าบาทก็พออยู่ละ
ค่ะ อืม
เงินหมดก็ไปอีกสิบบาทสองแสนกว่าบาทพออยู่ละมีเงินกำไรเข้ามาซื้อทองคำเก็บเป็นทองคำแทนที่จะเก็บเป็นเงินสดในธนาคาร
ค่ะ อืม
นั้นลุงแนะนำมาสิบปีแล้วตั้งแต่ตั้งชมรมมานะฮะข้อที่หนึ่งเนี่ยเงินฝากธนาคารไม่เอาข้อที่สองพันธบัตรรัฐบาลไม่ซื้อนะถ้ามีเงินเหลือเก็บเป็นทองคำให้หมด
ค่ะ อืม
จะใช้เงินก็ขายทองคำแท่งหนึ่งออกมานะครับที่ทองคำเนี่ยคนบอกว่ามันเก็บลำบาก
ค่ะ นั่นนะสิคะ
มันก็ไม่ลำบากเพราะเดี๋ยวนี้มันเก็บในรูปของ certificate ก็ได้ในรูป อี ที เอฟ ก็ได้อะไรก็ได้
ค่ะ
นะครับมันมันง่ายและสมัยนี้
แต่ว่าราคาทองคำก็ผันผวนเหมือนกันนะคะ
นะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงหลังๆมานี้ มันก็ไม่ได้ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเหมือนในอดีตแล้วค่ะคุณลุงคะ
คือเราไม่ได้กะว่าจะเอาขึ้นเนี่ยฮะเราจะเอาตัวนี้เป็น hedge against inflation เฉยๆ
ค่ะ
คือแทนที่จะเก็บเงินสดในธนาคารเก็บเป็นทองคำถ้าดูระยะยาวนะฮะเงินเดือนเราออกสิบปีที่แล้วนะระยะยาวเงินเดือนออกเข้าเข้าทองคำแทนที่เข้าแบงค์นะ
อืม ค่ะ อืม
เราได้เปรียบ
อืม
อย่าอย่าดูแค่วันนี้นะฮะ
ค่ะ
อันนี้พูดถึงระยะยาวการลงทุนระยะยาวเพราะนี่เป็นส่วนที่สองของพีระมิด
ค่ะ
เป็นส่วนของเงินสดที่เราจะใช้จะเก็บยังไงดี
อืม
นะฮะเราก็อาจจะเก็บในรูปของกองทุนต่างๆอะไรก็ว่ากันบริหารกันก็ได้นะฮะแต่ว่าเก็บในรูปทองคำเนี่ยมัน
ค่ะ
flexible และมันยังมีส่วนอื่นที่จะตามมาอีกเยอะแยะเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
เช่นว่าทองคำเนี่ยเราเก็บเป็น certificate ได้ไหมโดยที่มีคนอื่นรับรองให้อย่างเช่นออสเตรเลียก็จะมี Perth Mint Certificate รับรองโดยรัฐบาลเขาเลย
ค่ะ
ของเราก็มีเยอะแยะนะฮะในบริษัทโบรกเกอร์ใหญ่ๆรับรองให้เลยอย่างเราเก็บรับรองรับรองให้เลยเสร็จแล้วนะเราอาจจะเอาส่วนเกินเนี่ยส่วนที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมาทำประโยชน์อย่างอื่นได้อีกมันจะมีเรื่องต่อมาอีกเยอะนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าเก็บเป็นเงินสดในธนาคารมันจบเลยเพราะฉะนั้นฐานของพีระมิดเนี่ยเป็นที่ดินเป็น property เป็นที่ดินเพื่อการเกษตรต่างๆนานา
ค่ะ
ส่วนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งอย่าง low risk อยู่นะฮะก็จะเป็นทองคำจริง
อืม
นะครับทองคำส่วนนี้เป็นส่วนซึ่งแทนเงินสดนะฮะเป็นส่วนซึ่งเป็นเป็น
ค่ะ
investment นะฮะมันจะมีทองคำส่วนอื่นอีกซึ่งเป็น speculation เราเราอย่าปนกันนะฮะเราจบแค่นี้ก่อนนะ
อืม อ่าโอเคค่ะได้ค่ะ
นี่เรามาพูดเรื่องตราสารหนี้อันนี้ผมไม่แนะนำเลย
อืม
เพราะว่าข้อที่หนึ่งข้อมูลไม่ครบ
อืม
นะฮะ คือว่าในโลกของการลงทุนเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสองเรื่องใหญ่ๆคือหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นทาง
ค่ะ
fundamental analysis ดูข้อมูลดูผลประกอบการดูอะไรต่างๆนานานะฮะซึ่งมันยากและเราไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือเปล่า บางบริษัทที่ล้มละลายไปแล้วเนี่ยผลประกอบการยังดีอยู่เลยเห็นไหมฮะเราไม่มีความจริงนะฮะอีกอันก็เป็น
ค่ะ
technical analysis คือรู้แค่ open high low close volume open interest หรืออะไรก็ว่าไป
ค่ะ
มันรู้น้อยกว่าคนอื่นครับแต่เป็นความจริง
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเราเอาสิ่งที่รู้น้อยเนี่ยแต่เป็นความจริงเนี่ย มา analyze
ค่ะ
มันไม่ใช่รู้บางคนพูดว่าก็รู้เหมือนกัน open high low close เหมือนกันมันจะต่างกันยังไงต่างสิครับ open high low close เราสามารถเอามาคำนวณหาเป็น speed ก็ได้
ค่ะ
เป็น resistance เป็น momentum เป็น volatility เห็นไหมครับมันเยอะแยะไปหมด
อืม ค่ะ
ขึ้นกับใครมีปัญญา
อ๋อ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้มันจะมีประโยชน์มากในการพิจารณาทั้งหมดระหว่างแผนการลงทุนเพราะพวกตราสารหนี้พวกอะไรต่างๆมันไม่มีประวัติย้อนหลัง
อืม
มันเป็นการเสี่ยงไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไง
ค่ะ
นะฮะเพราะในส่วนที่สามเนี่ยนะฮะลุงจะวางไว้ให้เป็นตลาดหุ้น
อืมก็คือตลาดทุนเลย
เฉพาะหุ้น เก่านะฮะหุ้นเข้าใหม่ก็ไม่เอา
ค่ะ อ่า
หุ้นซึ่งมี performance มาในอดีตแล้ว รู้แล้วอะไรเป็นอะไร
อืม
นะฮะเคลื่อนไหวยังไงตรงตามทฤษฎีไหมเป็นไปตามระบบไหม
ค่ะ
ส่วนนี้นะฮะ เป็นมีความเสี่ยงปานกลาง ไม่สูงเลย
ค่ะ
นะฮะอันนี้มันทริกกี้หน่อยหนึ่งถ้าเข้าใจระบบ เป็นส่วนซึ่งความเสี่ยงต่ำมาก
อืม
เพราะระบบนี้ไม่เคยขาดทุน
ค่ะ
แต่ต้องเข้าใจคำว่าพอเพียงนะครับถ้าถ้ามีความโลภเข้ามาเนี่ยระบบทุกระบบขาดทุนหมด
อ่า อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่ก็มีความเสี่ยงสูงถ้าเป็นแมงเม่า
อืม
เข้ามาโดยไม่เรียนเห็นไหมเพราะนั้นพูดยาก
ค่ะ
ในฐานะที่เป็น technical analyst เนี่ย ลุงก็จัดว่าส่วนนี้สำหรับคนซึ่งเรียนทางด้านนี้มานะฮะเป็นส่วนซึ่งยังเป็น low risk อยู่
อืม
แต่ว่า return เนี่ยไม่ high เท่าไหร่แต่ว่า
ค่ะ
guarantee return
อืม
นะฮะผมประมาณถ้าระบบธรรมดานะก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ค่ะ
ถ้ามากกว่านี้มันจะเป็นการพนันนะฮะ
อืม
liquidity ก็ T บวกสาม สามวันได้เห็นไหมฮะส่วนนี้เอาไว้ตรงกลางนะฮะมันไม่มั่นคงเหมือนฐาน
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็มั่นคงแบบมีข้อแม้มันเสี่ยงตรงนี้ไง
อืม
มีข้อแม้ว่าต้องรู้เรื่อง
ค่ะ
technical analysis ถ้ามาในฐานะแมงเม่าส่วนนี้เป็นส่วน high risk นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้พูดยากว่ามันเป็น
อืมค่ะ
low risk หรือ high risk ขึ้นอยู่กับว่ามีความรู้หรือเปล่า
อ่า
นะฮะแต่ความรู้เดี๋ยวนี้มันเรียนกันได้
อืม
มันมีการเปิดสอนทั่วไปนะฮะนั้น
ค่ะ
recommend มากเลยนะส่วนนี้เนี่ยนะฮะกำไรดีมาก นะฮะเพราะอะไร
แต่ต้องรู้
ต้องรู้ใช่แต่เราเรียนได้นะ
ค่ะ
กำไรดีมากเพราะอะไรเพราะเรามีคนเนี่ยมาให้เงินเราเยอะแยะไปหมดในตลาด
อืม
พวกแมงเม่าทั้งหลายอะฮะ
ค่ะ
มาแจกเงินเราทุกวันนะฮะ
อ่า
อันนี้กำไรดีมากแล้วได้เงินดีมากนะฮะในชมรมเนี่ยถึงได้มีนักลงทุนเนี่ยที่
อืม ค่ะ
ชอบมากเลยชอบแมงเม่าเพราะว่ามาแจกเงิน
อืมโอเค
นะครับก็เอาอันนี้ไว้ส่วนที่สาม
ค่ะ เข้าใจกันไปแล้วนะคะในส่วนแรกเดี๋ยวมีภาคต่อสัปดาห์หน้าไม่ต้องกลัว
รอติดตามกันทุก